สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
ไปกับทางเล่า
อุ้ยแมนอยู่บริสามคลิปเทียน
เดี๋ยวตามไป ล่างไปเมื่อน่ะจับขี่ม้าน่ะ จับความนี้
โอ้ย
ไปล่างเนี่ย
มันมาถูก
เออขี่เฮ้ยกินข้าวกับขี่
เสียงเสียงกินดีเลย
มาหอดพี่น้อง ขอเติมน้ำหวานก่อนนะครับ ตาจะปิด
ไปไว้ใส่ปากแค่ข้ามแม่
ไอ้ร้านมันก็บอกไม่คือขี่ไม่บอกคือเลย เออว่าแบบมึงบ้านจากเสียงเราแบบว่าเสียงไหน ไปตั้งเสียงโทรศัพท์
ตั้งวางไหนขี่ เล่นคอ เทให้แก้วหนึ่ง
บ่อยความด่า
น้ำอะไร พี่เล่าน้ำยัง
น้ำเขียวก็ได้น้ำส้มก็ได้ไม่ได้แก่
น้ำส้มเลยครับ
โอ้ยตัวนี้กองอย่างแล้วอาจารย์เอ้ยอาจารย์กันได้อีกแล้วกันได้
เปลี่ยนระบบ
อยากกันได้ลืน
กองอย่างละ
เอาพี่น้อง เบิ้งตักน้ำแข็งก่อนตอนนี้
เอามันยังสั่น
มันอ้วนจนด่าพี่
โอ้ยจะมาโกงด่าแล้วมันขี่
มาจากขึ้นตาหาแต่ที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่พนัน
คันอีกหาหน้าที่บอกไปเนี่ยกูจะต่อเสียงเพิ่มเสียงหลอกเราเสียงเนี่ยบอกไปเนี่ยแต่
ไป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 
ว้ายตัวแก้วผู้ใดล่ะ
ว่ามึงแบบตัวเส้นหนาบ่น่ะ
อ๋อพี่วาด น้ำจ้า
ขี่
ขี่แล้ว
ขี่แก้ว
เอาไม่ได้ขี่อีก
ไอ้คือมันมีที่ห้าต้นปอดมันนี่
<laughs>
พ่อ
มันเริ่มจะได้ได้สูง
ไป
อ้วนคนอ้วน
โอ้
อะไรอยู่ อันนี้อีหยังนี่
เซบีเฮ้ยโอ้
ผู้ใดมา
เซบี เซบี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 
โอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าวว้าว
อูบาบาอูบาบา
โอ้ว้าวสวัสดีครับ
เซบี
ชุดพองอย่างหนึ่ง ชุดพองอย่าง
เข้าอัน ซูดาน เซบีมันดังยังไงสวัสดีครับ
เซบีมันดัง
มันดังอ่ะ เซบีสวัสดีครับ
เซบี้เซบี้
อะไรเนี่ยผู้ใดวะ
อะไรมาฝากเนี่ย
ไม่มีอะไรมาฝากแค่อยากจะบอกว่า อย่างน้อยก็ยังมีอะไร
ทุเรียนเนาะ
มีทุเรียน
ปลูกเลย
เป็นสื่อของเขาอยู่ในสวนเจ้า
มันสิย่างบอ
นะ
มันสิย่างบอ
แต่ว่านี่ทำแม่เลย เพราะมันใหญ่ออกลูกแล้วเราต้องส่งไปที่นี่
โอ้ยยางออก
ว้ายยายออกลูก
หน่อยแต่สู
ไปไปไป
ปลาเหรอพี่วะ
อันนี้ปลาอันนี้เป็ดเป็ด
เข้ามาถ่ายนี่ล่ะเอาหน้าไปนั่งกันเด้อผู้ใดสิอยากกินน้ำได้ข่อยว่าถือเบียดมา
ฉันเอาไป อ๋อ
นี่ของมันจะเข้า
อุ้ยมีแก้มแล้วคือหนานวลดีเสียสัว
เอานี่คือผิวหน้าหนู
เออ
เอ๊ะดู
ผิวเจ้าอุ้ยผู้เมียตีแก้ม
ไอ้ไปหาขวัญไอ้ตักทำมาอะไรอ่ะ
บ่มีแก้มแล้วหนานวลอองตองดีให้
เอาอยู่พอมันขับรถมา
คือด่าเด็กหน่อยเลย
ก็คือบนังทางพ้น
อยากนั่งไกล
บ่อย่ามาแหย่ทางอีกไปทางคุณ
อายยังยางไก่แล้วหรือมันกุยอายแล้วกุยหมาที่อย่างนี้ดิ
ๆเจ้
อืม
เยี่ยมเนาะ
ยิ้มเลยโทรหากับรับ
ไปจับมันอาบน้ำ
บ่ได้ซื้อน้ำยามา
แล้วก็มาซุ่มขังมันไว้
ต้องไปเปียกตุ่มกัน
เยอะ
ปักหมุดอยู่อบตหน้ากลางเนาะ
ทำอะไรลูก
วนอยู่น่ะ
เอาช่วงไปแอนให้ไม่ไป
เข้าไปใส่กัน
ลงป่า ไปตึกป่า ไปไหม ไม่ไปก็อยู่เนี่ย
ไปเหอะ เดี๋ยวตามไป
เอาบ่ไปเหรอ
ผิวหน้าหนูเอ๊ะดูโอ้ย
ไปบอล สำเนียงเป็นแดอยู่นี่ป่ะ
ไป
ทำไมว่าแต่บ่หอนง่ายขี่รถเล่นอยู่
คอยได้อีเศร้าทายคลิปอะล่ะ
ไปอยู่นี่บ่
พี่สาวปันปันขอไล่สดเบิดทุกเหตุการณ์เลย
เอาอีเหไปหอบป่ะวะ
โอ้ยหลังมันไม่กันไรดอก
มันหอบ
สวนอยู่ใกล้กว่านี่
เอาไปน้ำโลด
มันหอมมันหยาดมันไอ้กล้วยอยู่ไกลดอก
เยอะปะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นยังกินเนาะทั้งนี้ กินแล้วครับ
มีลาบปลา
เดี๋ยวไม่ค่อยกินปากแล้วจะสิกินยัง
มีแกงเห็ด
มันเดินต้องไปทางไหน
นี่นี่ยางสีแล้วค่ะต้นยาง
มาเราไปสวนยาง
อันนั้นเขตเราเบิ้ลเลยลูกไปเลยบนลงข้าง
อุ้ยอันนี้ผักสวนครัว ไอ้บ้านนี่คือต้นยังเกาะ
ต้นยาง
ต้นสุรสผงสุรสมันบอที่เขาเสาเอิญมันบอเอาไปจะต้มไก่อุ้ยอยากกินต้มไก่เลยอ่ะป้าดพี่น้องอุ้ยไปจะเห็นอยุ่งเฮือนเถอะอุ้ยอยากให้พ่อกับแม่ทำแบบนี้จังเลย เป็นพืชผักสวนครัวเยอะเยอะมานี่เยอะเยอะเยอะไปหาพี่เบียร์ลูก อุ้ยเหมยอยากทำแบบนี้จังเลย เดี๋ยวให้เฮ็ดบ้านแล้วก่อนเดี๋ยวสิ <coughs> เฮ็ดแบบนี้ต่อข้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยมะฮวงเหิมอ่ะไก่บะฮวงมากินซะบ่มะฮวงเหิม <coughs> อันนี้ผักอะไรครับทุกคน ผักชีลาวบ่นี่ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง ผักชีลาวไหม แม่นเนาะ ผักชีลาวเนาะ ส่วนอันนี้ผักชีหอมบ่ ผักชี อันนี้ก็ผักบุ้ง แต่ว่าพ่อกานต์ชัยลาวคือสิบ่อยู่จักเทื่อดอกนะ สิพี่น้องเพิ่นมาปลูกไว้หรือเปล่า <coughs> พอลาวกลับไปงานซุมื้อ <coughs> อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ผักเม็ก ผักกระโดนบ่ เอกก็เห็นอัน เพิ่นเอาไปใส่ในลาบ ตอนนั้นน่ะเคยไปกินลาบเป็ด พี่วัดกับพี่ลาลาวมากินนี่ ลาวว่ามันแซ่บ แต่เอกบ่จัก พี่น้อง นี่คือผักอีหยัง ผักเม็กบ่ คือน้ำผักอีหยัง <laughs> อุ๊ย มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างที่กิน เฮ้ย เขาเรียกว่าหยังเกาะ
สมุนไพรก็มีเด้อ
<laughs> เอาไปใส่ต้มไก่นะพ่อ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ดีอ่ะ <coughs> อุ้ย อยากถือรางวัลที่หนึ่งเด้สิ ไปอยู่บ้านได้ปลูกแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้ขาย อันนี้ลูกโดดใช่ไหมครับ อันนี้ลูกโดด อันลูกโดดเนาะ อุ้ย นี่ เอาไปกินกับลาบเป็ด เป็นตาแซ่บ มีครบเลยพี่น้อง กับข้าวก็มีครบ ว่าแต่ย่างเข้ามาในสวนก็คือเก็บผักไปกินได้เบิดเลย โอเคครับ คลิปนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันทางพุ้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ก็ดูบรรยากาศสวนหลังบ้าน โอ้ ข้างบ้าน แต่พี่น้องน่าจะเห็นไปหลายคลิปแล้วล่ะ เอาเป็นว่าดูในมุมของเอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย